ถึงไหน
เรากลัวเขาวินต้องจะไปอย่างเงี้ย
ขึ้นมันขึ้นบันไดเลื่อนเหยียบผิดขั้น พาน้องว่ามาขึ้นรถไฟฟ้าเทื่อแรก
ค่ะ ตอนแรกนะคะ น้องตัวไหนเนาะ นี่นะคะ
ย่าง ย่างขึ้นสถานีรถไฟครับ
ไกลมากนะ
บัตรโชว์ก่อน
โซก่อน
น้องว่าตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเห็นนะคะ
พาสาวลาวขึ้นรถไฟฟ้าเทื่อแรกครับ จากเคหะบางพลีครับสิไปลงวงเวียนใหญ่ ค่ารถห้าสิบเก้าบาท
ไม่แพงนะคะ
ไปแล้ว มาไม่ทันเลย มันไปก่อนนะ เดี๋ยวรอคันหลัง มานั่งรอมา พอดีเขาขึ้นมาบางหันว่ารถรถไฟออกพอดี เขาต้องรอคันหลัง
อืม คนนี้นะทักษามาก คอย
อิหยังก็ว่าภาษาอิหยังก็
ว่าคอยเดินซา
<laughs> ยังว่ายังมีเป็นแนมหนาอายเขาอยู่
หรอเนาะ
รอวะ
เห็นเขารอ
ฮะ
อุ้ยเนี่ย เห็นเขาหรอ
บ่
ชอบ ชอบคนหล่อ
<laughs>
ไม่ใช่พันขี้หมูก็ได้
ใส่ เราลงนู่น ตอนเราลงถึงวงเวียนใหญ่นู่นน่ะ
อ๋อ
อ่า
ถ้าทำให้เหรอ
ทำหายก็ไม่ลงเขาให้อยู่บนรถเลย
อ๋อ
เออนอนอยู่บนรถนั่นแหละ
จริงเหรอ
เออ
แล้วเรา เราก็ไปแจ้งตำรวจ ใช่ไหม
เขาให้นอนอยู่ทั้งรถ
ค่ะมันก็สุดข้างนี้ได้อยู่ มันก็สุดแค่นี้
บ่แม่นเดี๋ยวมันไปกลับมามันก็สิแล่นมาเล่นนี่ ลงมาถอยออกลงมา บ่
มันชุดแค่นั้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราเราเรามารอขึ้นรถไฟเลยครับ เดี๋ยวรถไฟก็มา ห้ามคนแป๊บน้ำเลยไปเส้นเหลืองครับ เพราะว่ามันอันตราย
อ๋อ
อ่าถูกต้อง ถูกต้อง เพราะอันตราย เดี๋ยวเดี๋ยวตอนขึ้นนั่งรถไฟเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่ง
ถอดรองเท้า
ถ่ายให้เบิ่ง อาการของสาวลาวมาขึ้นรถไฟฟ้าครับ
มันเป็นยังไงเนาะ
เทื่อนี้สินั่ง เทื่อนี้เทื่อแรกสิพานั่งยาวเลย ไปฮอดวงเวียนใหญ่เลยครับ เกือบถึงบ้าน
เออแมน
ประมาณ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาบ่โดนดอกประมาณสามสิบนาทีมันก็ถึง นะครับ รถไฟมาแล้วครับ เตรียมโตขึ้นเลย เดี๋ยวประตูมันก็จะเปิดออกครับ
นาถ้าพูดไว้
อืม ไป ขึ้น นั่งตรงนี้ก็ได้ นั่งมุมนู้นก็ได้ไป เออ นี่แหละ ตลกไหม
เย็นมากเลย จริงๆนะ
อืม
สวยมาก
ถึงแล้ว เขาลงมาแค่นี้ ตอนนี้ ตอนนี้คนขึ้นบ่ทันหลายเพราะว่าเป็นสถานีต้นทางอยู่ เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวผมสิถ่ายอีกเทื่อหนึ่งตอนไปฮอดสถานีสยามนะครับ หม้องเปลี่ยนหม้องเปลี่ยนรถ ตอนนี้ ตอนนี้ถึงสยามแล้ว คนหลายแฮง เราสิต่อรถไปสถานีบางหว้าต่อ ขาคันหลังบ่
ฮะ
ขาคันหลังบ่
ใช่ขนาด
เนี่ย
ขึ้นเลยวะ
ขึ้นเลยบ่ แม่น เคยขึ้นรถไฟฟ้า หนาว สาวลาวบ่เคยขึ้นรถไฟฟ้าหนาว โปรดเชิญครับ บัตรเขาพร้อม ตอนนี้ สิฮอด สิฮอดหม้องเราลงแล้วครับ สถานีวงเวียนใหญ่ครับ เราจะลงสถานีนี้เพื่อว่าจะต่อรถไปบ้านน้องวะครับ สิไปส่งน้องวะซะก่อน ครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่ง เลยครับว่าสถานีวงเวียนใหญ่มันสวยงามขนาดใดนะครับ ครับตอนนี้ฮอดสถานีวงเวียนใหญ่ละ เราก็สิลงทาง ออกทางนี้ก็ได้มั้ง สอดเข้าไป สอดเข้าไปเลย สอดบัตรเข้าไปจั่งซี้ ให้มันปล่อยมันกินไปเลย เห็นบ่ เขาสอดเข้าไปเลย สอดเข้าไป อ่าอ่า อ่า
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนที่กำลังเข้าสู่ชานชาลามุ่งหน้าไปฝั่งสนามกีฬาแห่งชาติ จะไม่เปิดให้ใช้บริการ
ผ่านอยู่บ่ ได้อยู่บ่ มันกิน กินบัตรลงไปเลย
เออ ก็ให้ยกขึ้น
<laughs>
ก็ตกใจไปเลย ไงเพื่อน อหย่างนี้
เอ้า โมเดลเขา
ฮะ
โมเดลสถานีรถไฟเขาเด้อ ตอนนี้เขากำลังย่างอยู่สัก
นี่นี่ นี่
เออ ตอนนี้เขายังย่างอยู่สกายวอล์ก เพื่อจะไปสถานี เอ้ย เพื่อจะไป ขึ้นรถเมล์วงเวียนใหญ่ ลงว่าหนาวแฮง ผู้สาวลาวบ่เคยพ้อแอร์ หนาวบักคัก หนาวจนสั่นงอกๆ นี่ครับสกายวอล์ก โน่นยาว
ไปเบิ่งตลาด
ยาวไปสุดพูน บ่ไกลเลย เออ
ไปเที่ยวแล้วเหนื่อยนั่งรถ
เมารถ ขึ้นแท็กซี่ก็เมารถ ขึ้นรถไฟฟ้าก็หนาว โพดโพ
เออนี่ก็นี่ นี่แหละ อากาศมันหนาวไหม อากาศหนาว เวลาคนมานี่มัน มันไม่ได้สาดใส่
บ่สาดแล้ว
ก็ ก็นอนได้สิ
อืม เราสิลงไสดีล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ว่าเขาไปแล้วจะมาเหนื่อยเนาะ
ผมว่าเสียครับโอ้โหเสียไปไส